สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะเรามีท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลังแอ่นจนบางครั้งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะคะ หลังแอ่นคืออะไรจะต้องออกกำลังกายอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าหลังแอ่นคืออะไรนะคะ หลังแอ่นนะคะคือการที่ตรงนี้นะเอ่อตัวกระดูกเชิงกรานของเรานะคะหมุนหมุนไปข้างหน้ามากขึ้นทำให้บริเวณกระดูกตรงนี้มันโค้งแล้วก็แอ่นไปข้างหน้ามากนะคะ ซึ่งเวลามันโค้งไปข้างหน้ามันจะทำให้กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณนี้จะเกิดอาการตึงเนาะแล้วข้างหน้าค่ะ จะอ่อนแรง ซึ่งพอมันเกิดการทำงานไม่สมดุลกันแล้ว จะทำให้หลังเราเนี่ยปวดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่จะสามารถรักษาได้คือเราต้องยืดบริเวณกล้ามเนื้อข้างหลัง และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้างหน้านะคะท่าแรกนะคะ เราจะมาเริ่มโดยการเพิ่มความแข็งแรงนะของตัวกล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้อย่างที่บอกมันอ่อนแรงเนาะ มันเลยทำให้หลังตัวนี้มันแอ่นขึ้นนะคะ แรกเริ่มเลยให้นอนหงายแบบนี้นะคะ ชันเข่าขึ้น เก้าสิบ องศานะคะ จากนั้นค่อยๆนะคะ ยกก้นขึ้น อ่า เวลายกก้นนะคะ พยายามเกร็งตรงบริเวณก้นหรือสะโพกของเรานะคะ ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ได้เลย ไม่กลั้นหายใจนะคะ จากนั้นค่อยๆเอาลงค่ะ อย่างที่บอกถ้าเรายกก้นขึ้นไปนะคะ อาจจะทำให้หลังมันแอน ให้พยายามยกขึ้น อ่ะ และเกร็งหน้าท้องไว้เพื่อป้องกันหลังแอนนะคะ แล้วก็ให้ตัวเราอย่างนี้เนาะ ให้มันเรียบระนาบไปแบบนี้ไม่แอนมากเกินไปนะคะ จากนั้นก็เอาลง อย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องและเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกของเราไว้ด้วยนะคะ ท่าต่อมานะคะ มันจะเป็นการเพิ่มความยากเนาะของท่าต่อจากท่าแรกนะคะ แต่ย้ำเนาะเวลานอนหงายแบบนี้บางคนหลังแอนมากๆค่ะ หลังมันจะแอน เอ่อ ไม่ติดกับตัวพื้นเนาะ ให้พยายามเกร็งหน้าท้องและกดหลังติดกับเบาะหรือติดกับพื้นแบบนี้ไว้ ก็จะช่วยทำให้หลังเราไม่แอนได้นะคะ อ่า หลังจากนั้นแล้วเมื่อเรานอนท่านี้นะคะ ให้เรายกก้นขึ้นเหมือนท่าแรกค่ะ จากนั้นให้ยกขาข้างหนึ่งขึ้น ค้างไว้นับสิบ อย่าลืมกระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็เอาลงค่ะ อืม ใช่ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ สิบ ครั้งนะคะ จะเป็นหนึ่งเซต วันหนึ่งทำซ้ำ สามถึงห้า เซตได้เลยนะคะ อย่าลืมเกร็งสะโพกและเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย และห้ามกลั้นหายใจนะคะ ท่าต่อมานะคะ มันก็คือท่าแพลงค์ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะคะ โดยการที่ขาตั้งแขนแบบนี้นะคะอ่าจากนั้นค่อยๆค่ะ ยกตัวขึ้นแบบนี้ กดสะโพกกดตัวลงนะคะ ไม่ให้ก้นโด่งนะคะ กดลงอีกนะคะ โอเค แล้วจากนั้นให้เรายกขาขึ้น แล้วก็ลง ใครที่ค้างได้ก็ค้างได้เลยนะคะ ใครค้างไว้ไม่ไหว เอาเท่าที่เราไหว ค้างไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาลง สามารถทำสลับกันนะคะ ทั้งสองข้างได้เลย เท่าที่เราไหว อย่าลืมนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อหน้าท้องร่วมกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อเนาะ ซึ่งกล้ามเนื้อที่มันตึงนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหน้าต้นขา และกล้ามเนื้องอสะโพก ซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้เราต้องยืดกันนะคะ ท่าแรกที่เราจะยืดกันเลยก็คือให้เรานั่งทับเท้าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆค่ะ เหยียดตัวเองไปข้างหน้าโก้มไปให้สุดนะคะ ให้รู้สึกตึงที่หลังไว้นะคะอ่าบางคนเอ่อตรงก้นอาจจะไม่ติดเท้าไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ยืดให้ตึงค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นกลับขึ้นมาทำซ้ำนะคะ สามถึงห้า รอบได้เลยใน หนึ่ง วัน อย่ากลั้นหายใจนะคะ ค่อยๆทำเนาะ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกต่างๆที่ปลิ้นนะคะ อาจจะเลี่ยงท่านี้ก่อนได้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ ให้เราตั้งท่าตั้งคานแบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะให้เราโก่งตัวขึ้นให้ได้เยอะมากที่สุดค่ะ โก่งขึ้นอีกค่ะ ขึ้นอีก อ่า ให้เราตึงที่หลังค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาที แล้วก็กลับมาตรงเหมือนเดิม โอเค แล้วก็โก่งขึ้นอีกค่ะ เหมือนแมวโก่งตัว อ่า โก่งโก่งโก่ง ถูกต้องค่ะ แล้วก็กลับมาทำซ้ำ สามถึงห้ารอบต่อวันนะคะ ต่อไปนะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเนาะ ให้เรานะคะยืนหาเตียงนะคะ สูงประมาณเนี่ยระดับเอวสะโพกของเรานะคะไว้ มายืนชิดตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นให้เรานั่ง ไม่ต้องนั่งเต็มก้นนะคะ ให้มันให้ขาเราเนี่ยลอยลงมาแบบนี้ อ่า จากนั้นค่ะ เราจะยืดข้างนอนลงเนาะ โอเค ขาข้างที่เราจะยืดเราปล่อยทิ้งลงข้างล่างนะคะ อีกข้างหนึ่งยกขึ้นมากอดเข่าชิดอกค่ะ ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ขาปล่อยตกลอยได้เลยนะคะ เราจะตึงๆบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ พอค้างไว้สิบแล้วเราก็ผ่อนเหยียดแขนออก อ่า แล้วก็ดึงกลับกันเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำซ้ำนะคะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตได้ค่ะ วันหนึ่งทำ สามถึงสี่ เซตได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะในการยืดกล้ามเนื้อหน้าต้นขากล้ามเนื้อหน้าสะโพกตรงนี้เนาะให้เรานะคะหาเตียงที่ความสูงพอดีเนาะถ้าไม่ได้ก็หาเก้าอี้อย่างนี้มาเหยียบไว้ได้นะคะจากนั้นเอาข้างที่เราต้องการยืดนะคะไว้ข้างหลังเอาไว้ไว้ขึ้นไปบนเตียงนะคะจากนั้นค่ะนี่ค่ะเหยียบ พาดขาที่เราจะยืดไว้นะคะขาข้างล่างตรงนี้งอนะคะเพื่อให้เรามันยืดอยู่ตรงฝั่งนู้นให้มากที่สุดอย่างนี้ค่ะค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะเอาแค่ตึงๆไม่ให้เจ็บนะแล้วก็ อ่าอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็อาจจะผ่อนเหยียดขาขึ้นผ่อนใช่แล้วก็ยืดกลับไปใหม่ เหมือนเดิมค่ะสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตวันหนึ่งทำ สามถึงสี่ เซตนะคะเอ่อบางทีเนาะเราแอนหลังมากไปอย่างเงี้ยอาจจะเจ็บหรืออะไรได้เอาให้หลังตรงหรือว่าเท่าที่เราไหวได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ แอทบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ